สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ ที่ต้อนรับเข้าสู่ช่องพี่นัท Channel เออ เดี๋ยว ตอนนี้เราทำการเชิญฝันบ้านนะ ไม่ได้ขึ้นบ้านใหม่เนาะเออ อดิศรคะ
ครับผม
แขกตั้งแต่เช้าแล้ว
ครับผม
เจ้าเป็นไงบ้างอยู่บ้านพี่นัทเย็นบ่
เอ่อเย็นสบายครับ
อืม
ชอบบรรยากาศแบบนี้นะครับชอบบรรยากาศวิวก็ได้อากาศก็ดีตอนเช้าพี่นัทตื่นเช้าอยู่แล้ว
อืม อืม
พี่นัทจะรู้ว่าอากาศตรงเนี้ย
ดีมาก
คือดีมากเหมาะกับการที่คือเราไม่ต้องไปเที่ยว
อืม
อ่าถึงภาคเหนือ
อืม
เราอยู่ภาคอีสานเราพื้นที่ตรงมุกดาหารตรงนี้ซึ่งเป็นแอ่งกระทะ
ใช่ ใช่
แล้วอากาศเมื่อเช้า
อืม
หมอกลง ผมขี่รถผ่านหมอกนะพี่
สวยมาก
ผมได้จอด
อดิศร
ผมได้จอดถ่ายรูปเลยเมื่อเช้า
อดิศรเห็นไหมเมื่อเช้าเกิดปฏิกาเออ แต่พี่นัทไม่กล้ายังลืม
ฮะ
หินก้อนเนี่ย
หินก้อนนี้เกิดอะไรขึ้น
น้ำค้างใช่ไหม ลงหิน
อ้าวเหรอ
แล้วตอนนี้พอปะทะแดด
อ่า
ฟันขึ้นจากก้อนหินเหมือนอัดไดไอเลยนี่
ได้ถ่ายรูปไว้ไหม
ถ่ายเท่าไหร่ก็ถ่ายไม่ติด
ไดไอเหมือนที่เราเห็นแบบว่าฝนตกแล้วแบบที่เรามองไปแล้วขึ้นแบบนั้นเลยใช่ไหม
ใช่ ใช่ แต่ถ่ายเท่าไหร่ก็ไม่ติด
อื
นี่หินก้อนเนี่ยถ่ายไม่ติด
ม แสดงว่า
อืม
อ่า
โอเค
โอเคนะครับ
ตามนั้น
ตามนั้นนะครับ FC นะฮะตามนั้นนะฮะขยายความไม่ได้นะ
ตามนั้น
เป็นคำที่
ค่ะ ตามนั้น
อ่า
อ่า ตอนนี้นะคะ FC ไอ้ายมันมีลวดอยู่ด้วยเนอะ มันมีลวดอยู่โอ้ยไหนไม่รู้
มาให้กำลังใจพี่เพชรปลูกกล้วยไม้กันต่อนะฮะ
ตอนนี้ ไอ้ทำอะไรปลูก
ผัดกับข้าวอยู่
ผัดกับข้าวเว้ยเฮ้ย
กำลังผัดกะเพราอยู่
ผัดกะเพราอยู่
กำลัง
อ่า
ผัดกะเพราอ่ะ ใครให้กล้วยไม้เจ้ามา
FC
อืมไง
ผู้ใหญ่ใจดีวันนั้นเพิ่นเอากล้วยไม้
พี่หนูนา ผู้ใหญ่ใจดีท่านนั้นชื่ออะไร
แล้วก็เอาไก่เอาเนื้อมาให้เอามะละกอ
หืม
เอาพริก
ว
โหระพากะเพรามาให้พร้อม
วันนี้เราเลยจัดซะใช่ไหมไอ้
โหระพาเราก็ปลูกแล้ว ใบแมงลักเราก็ปลูกแล้ว
อืม
อืม
พริกก็ปลูกแล้ว
เดี๋ยวตะไคร้พี่
อืม
เหลือตะไคร้กับข่า
อืม
ตะไคร้ใบมะกรูด
แล้วก็ต้นมะกรูด
มะนาวเออกมาให้ครบ
อืม
ที่จริงตรงตรงนี้ก็มีพี่ตรงบ้านนุนหอมเนี่ย
ไอ้ไอ้ได้บ้านนี้ไอ้รู้สึกไง
ดี
อ่านี้นะครับ
ฮะ
ดีกว่าไม่มีบ้าน
FC มาให้กำลังใจพี่นัทพี่เพชรกันนะปลูกต้นไม้นะ
อืมเนาะ เนาะดีฝ่าเราเล่ร่อนเนาะไอ้เนาะ
อืม
อืมต้องขอบคุณ FC ด้วยเนาะ
วันนี้ทั้งสามร้อยเจ็ดท่านนะครับ รู้สึกว่าหมอก
ที่ทำให้เราสองคนมีกำลังใจเนาะไอ้เนาะ
แนวนะสวัสดีค่ะสวัสดีทุก
อืมขอบคุณ FC
เดี๋ยวเรา
ท่านนะครับ
จ้า
อดิศรเงียบเสียงนะครับกด
เดี๋ยวเราก็สักพักเราจะไปรับ
นะฮะ ให้ FC ดูบรรยากาศก่อน
โมจิ
ลูกชายก้อย
นะครับ กำลังเร่ง
ลูกชายค่อย
คลิปนะฮะ
เมื่อวานร้องไห้ทั้งร้องทั้งคืนเลยเมื่อคืน
ไม่บาย ไม่เป็นไรเขาเดินทางมาไกลไม่บาย โอเคนะ ให้เพชรปลุก เดี๋ยวเราจะพาไปดูหน้าบ้านว่าพี่เพชรแต่งบ้านอ้วนเจ้ามีความรู้สึกกับบ้านหลังนี้ยังไง
อิ่ม
เจ้าติดใจเหรอ
อิ่ม
ฮะ เจ้าถึงกลับมาอิ่ม ฮะ ฮะ เจ้าหนีเมียมา เจ้าบอกเมียเจ้าว่ายังไง ฮะ
ก็ขอเมียมา
เออ ว่า
บอกว่าจะให้มาอยู่กับพี่นะกี่วัน
เออ
อยู่คุณรวยไม่ต้องมากก็ได้
เอออืม
สั้นๆ
สั้นๆแต่ได้ใจความ
สั้นๆ แต่ได้ใจความ
อ้าวเขาก็ไม่ได้ด่าเราด้วยล่ะ
เออ
ก็อยู่อยากอยู่นู่นก็อยู่นู่นเลยก็ได้ไม่ต้องมา
อ๋อ
ใช่ไหมล่ะ
เออพิจารณาอาพาไปดูกระเป๋าหน่อยสิ
บาบาเบีย
กระเป๋าคุณน่ะ
เออเอาเอาเปาลงก่อน
ดูที่ เออ กระเป๋าเขาให้คุณมา
ครับ
เขาให้อะไรคุณมามั่งนะอ่ะเดี๋ยวเขาให้อะไรคุณมามั่งหนูนาหันดิเขาให้อะไรบอกเบียร์มามั่งเบียร์ให้มาแล้วอ่ะ
ก็ ขาดอีก
อืม
สิบห้าไลค์นะครับ คำสั้นๆแต่ความหมาย
คำ ฟังคำสั้นๆป๊าด
เออเขาเตรียม
อะไรนะ
อะไร เดี๋ยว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 
เตรียม
stop ก่อนโอ้โห FC เอ้ย
อืม
ไม่เยอะไหมเบียร์
ไม่เยอะเนี่ยนิดเดียวเอง
เบียร์ว่าประมาณกี่วัน
ก็เขาบอกว่า
สุดนะคะ
ฮะ
เขาบอกว่า
ติ๋ว
จะไปอยู่นู่นเลยก็ได้
เหรอ
ตั้งกระเป๋าเสื้อผ้าไว้หน้าบ้านนะคะ
อืม อืม
โอ้ย
บอกว่า
เดี๋ยวถุงดิ
ไปก็ไปเลยก็ได้ค่ะไม่ต้องกลับมา
นา นาฟัง ไอถุงดีๆก็ไม่ว่าหรอกใส่ถุงปุ๋ยให้นี่
เอาพี่ถุงนี้ถุงโลตัสเด้อ
หมอขังบ่ล่ะ
เออ ใช่
เออไปะเออ
ไม่ไม่มีกระเป๋าเดินทางอยู่แต่ว่ากลัวมันแบบเกะกะนะแบบนี้มัน
อ๋ออ่ะอ่ะอ่ะขึ้นไปเก็บบนเฮือนอ่ะขึ้นไปเก็บบนเฮือน
ง่าย อันเนี้ย
อ่ะฮะ
คุณติ๋วจัดให้แล้วก็น้องกับแม่ก็จัดให้
โอ้น้องกับแม่ก็ร่วมด้วย
ใช่เขาเอามาให้เบียร์ถึงมุกดาหารเลย
ฮะ บ่
ใช่
เจ้าต้องพิจารณาตัวเอง เฮ้ย
ไม่เขาดีนะแม่เบียร์ก็ดีน้องเบียร์ก็ดีเอามาให้
โอเค
อืม
คุณติ๋วก็ดี
โอเคโอเค
น่ารักเนาะ
ใช่
โอ้
ติ๋วก็ดีจัดให้เรียบร้อย
ย
เอ้าจริงๆอันนี้ยังไม่หมดนะเนี่ย
อ่ะขึ้นบ้านขึ้นบ้านเชิญแขกขึ้นบ้าน ฮะ โอ้ยยังไม่หมด
เอายังไม่หมด
ยังมีอีกอ่ะ
ยัง รอก่อนมีอะไร
โอ้ยยังมาหมด
เดี๋ยวสิต้องไปดูที่คลิปนะ
มีทั้งแป้ง
ติ๋วน่ารักและใจดีมากค่ะ
อืม
เนี่ยใช่เห็นไหม
ที่
FC ยังรู้
เก็บ
โอ
เลยเห็นไหม
เสื้อผ้าให้
้นี่
อ่า
นี่
นี่บริเวณหน้าบ้านแล้วนะที่พี่เพชรแต่งแล้วนะคะ FC นะ
เนี่ยนี่แล้วอย่างนั้นพี่พี่พี่ติ๋วมีอะไรมาฝากพี่นัทด้วย
ว้าว ฮะ มีอะไรฝากพี่นัทด้วยอีหยังวะ
Apple Apple
ปาดแอปเปิลนะครูติ๋วมีไอ้อ้าครูติ๋วฝากแอปเปิลไอ้พูดแอปเปิลไว้ฟังดิ
Apple
พูดแอปเปิลดิฮะ
เอาคือคือบักท่านเทพแต่
ฮะ
Apple ไอ้น้องกัดที่มือแซ่บหมอนชิน้อยมาเลยไม่ใช่ว่าเอออยากพิงก็อยาก
เออเออ
โอ้กำลังเย็นเย็นๆ
อะไร
บ่ต้องบ่ต้องอืม
มันหน่วยจำบักท่านเทพบ้านเฮาเลยไหม
เออเริ่มก็ได้
อ่ะไอ้ายชิมไหมแซ่บบ่
โอ้เพิ่งกินกาแฟไป
เหรอ
ขอบคุณครูติ๋วนะคร
เอั
บ ที่ฝากหมากแอปเปิลมาให้พี่นัทกับพี่เพชรเนาะ
อ เออ ไอ้ไอ้
ขอบคุณครูติ๋วครับ
ครับไอ้เรายังไม่มีชื่อไอ้สามตัวเนี้ยไอ้ช่วยตั้งชื่อมาหน่อยดิ นี่
ขายดี
ไอ้
ใช่
ไอ้สามตัวเนี่ย ตั้งชื่อให้หน่อยเบียร์
เอาเอา เอาลงไหมเนี่ย
เอาลงเลย เดี๋ยวให้เขาช่วย เบียร์ช่วยตั้งชื่อไอ้สามตัวนี้ให้หน่อยเนี่ย
หึ
เนี่ย
บีหนึ่งบีสองบีสาม
แมนบ่ล่ะมันเข้ากับบ้านเบียร์เนี่ย
อ๋อ เต่า
อืม
เต่า
ตั้งชื่อเต่า
ตั้งชื่อเต่านะสิ
เราเรียกมันมันจะมาหาเราไหมล่ะพี่
ฮะ ลองดูไหมล่ะเบียร์ถ้ามันมาเราก็วิ่งอืม
นี่คือ
ฮะ
โอ้โห
โอ้โห ไอ้แล้ว มี
นี่คือของขวัญ
นี่คือของฝันขึ้นบ้านใหม่ค่ะ FC
พี่ อันเนี้ย
เออ
มีใบเดียวนะ ทั้งร้านมีใบเดียวนะ
เออ
ทั้งร้านมีใบเดียวเลย
เหรอ
เออ
อ๋อ
ถ้าถ้ามีหลายใบเบียร์ไม่ซื้อนะ
เหรอ
แต่แต่ใช่โอ่งแบบนี้ไหมที่พี่เค้กได้ไม่ก็ได้อยู่นะ
มันโบแมน
มันเข้ากับบ้านอยู่นะ
โอเค
ใช่ถ้าลงลงไปอาบก็ได้
เออ เข้าอยู่
ลงลงได้ครึ่งตัว
ฮะ ลงไปอาบ
พี่เราอยากแสดงหนังไงลงทีละคนทีละคนก็ตัดต่อ
เออ อ๋ออ่ะอ่ะไหนไหนลองดูดิไหนลองลองดูก่อนดิ
กลัวมันแตกพี่
บ่แตกดอกลองดู
นี่จะร้านแสใช่ครับ
กลัวไปกางเกงข่อยมันหัดอะนะ
เอานะ เนี่ย เออ ให้มันหาดแตกไปเลย
มาเด้อมาเด้อช่วยกันดันดันค่ะครับ
เอาเอาเอา
โอ้ยมันจะ
ขอบคุณนะครับ
เดี๋ยวมันจะแตก
แตกเนี่ย
บ่ได้แตกบอกอ่ะอ่ะมันลงมาลงมาลงมา
มันมีใบเดียวนะทั้งร้านอะมี
เดี๋ยวเอา
อืมอืมโอเคโอเคมี
ใบเดียว
เด้อเด้อเด้อ
ไว้ดิ
นะ
นักเด้อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปตั้งขากล้องก่อน
อ่ารอตุ้มตามก่อนรอตุ้มตามก่อนโอ้ยตุ้มตามไหวปะล่ะ
เราก็มาไว้ตรงนี้เนาะ
เอาตรงไหนครับ
อืม
เอาโอเค
ล่างล่างข้าวก่อนขึ้นบ้านพอดีเลย
แม่นอ่ะมี
แต่ว่าน้ำเขามาส่งเรามาพี่
มา เดี๋ยวเขาก็มาน้ำอ่ะ
พอดีสาว
อืมโอ้หนักเลยเนี่ย โอ้ โอ้ยโอ่ง
เนี่ยมันสวยด้วยนี่พี่ดู
มองเข้ามารับกันพอดีเลย
แม่ อืมอืม
เห็นไหม
รับกับวิววิวด้านนอกพอดี
อืม
น้ำ
มีโอ่งนะ มีโอ่งมีเตา
แล้วก็พี่นาก็
โอ้น้ำมันเยอะไปไหน
จริงเหรอ
ยัง
ยังยังยัง
ไปใส่ร้ายเขา
เดี๋ยว
เกือบไปแล้ว
โอ้โห
เกือบไปแล้ว
อายังเปา
โอ้ย
ทีนี้ทีนี้พวกเราก็จะมาแสดงแสแสดงแสดงหนัง
ร้ายกาจนะเนี่ย
เออ
ผีปอบไง
ผีปอบ
พวกเราพวกเราก็วิ่งพี่นาก็เป็นปอบไล่พวกเรา
อ่า
เออ
ก็ลงโอ่ง
เออเดี๋ยวพี่นัทเป็นปอบหยิบ
อ๋อเอางั้นแล้วมันจะหลมผมไหมเนี่ย
นะ
เออ
ผม
ได้อยู่
โอ้
ลงได้ไหม
แล้วเราตัดต่อใส่กัน
ตุ ตุมตามบ่ได้หรอก ตุมตามบ่ได้หรอก
แล้วก็ออกมาทีละคนทีละคนทีนี้
ค่อยนี่ โอ้ย
เอางั้นเลยเหรอ
ตุ
อืม
อืมจำจำจำ
เจ้า พี่นัทก็ลงมาได้
ได้ไหม
บ่ได้บ่ได้บ่ได้
ขอบคุณสองพันไลค์นะครับ FC ที่น่ารัก
ลองไหม
อย่าไปลองมันเลย
สองท่านนะครับ
ลองแล้วขึ้นไม่ได้
เออ
เหมือนใครบางคนอยู่แถวเนี้ย ลงโอ่งขึ้นไม่ได้
ถ้าลงแล้วพักร่างกายพักเครื่องพักก่อนก็ได้แล้วค่อยขึ้นใหม่นะแล้วตุ้มตามอย่าหาย
โอ้โห หนูนาอยู่มุมนี้เบียร์มาดูวิวนี้ อื้อหือ
เดี๋ยวดูทางนี้บ่
เงียบไปนะครับมาเด้อมาเด้อ
โอ้โห
เออวิวโอ้โห
สุดยอด
พันไลค์แล้วค่ะน้องตุ้ม
สุดยอดสุดยอด
อ่าเดี๋ยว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 แคปรูปไปก่อน
ตามครับไม่เดียวครับ
อืมอ๋อ สุดยอดดูนี่สวย
อ้าวใครมา
อืมเออสวย
แล้วครับตีไฟเลี้ยวมาแล้ว
ผู้ใดมาอีก FC ผู้ใดมาอีกนะคะ
สามหนึ่งสาม
ผู้ใดเนาะหนึ่งสามหน้าแต่บอก
ไม่ใช่
ผู้ใดล่ะ
ลุงหวางก็ตั้ง ตั้งทางรถเข้า
กาลสินธุ์ด้วย
กาลสินธุ์ด้วย ใครมาอีกสิอ่ะคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ ใครมาไม่รู้นะคะ เดี๋ยวรอเจอกันคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณนะคะ ฝากดูคลิปดูโฆษณานะคะ ฝากเป็นของฝันให้บ้านพี่นัทด้วยนะคะ ขอบคุณ.